สวัสดีครับทุกคนผมซาโวนะครับ และก่อนจาก TFT 6.5 นะครับ ที่เหลือเวลาแค่ไม่ถึงเดือน เราจะมาโชว์วิธีการเล่น comp Jhinovator นะครับ หรือว่า comp Jhin กับนักประดิษฐ์ ที่อาจจะเป็นรูปแบบ comp สุดท้ายของ Jhin นะครับ ในเซต 6.5 และผมถือว่าเป็น comp Jhin ที่น่าจะเก่งที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับ ดังนั้นครับ เราจะมาดูไฮไลท์กันนะครับ ว่าตอนเล่น comp นี้จะเป็นยังไง และถ้าเกิดปุ๊บจะเก่งขนาดไหนครับผม ปลดปล่อยให้สบายใจกับ TFT เลยครับผม เอาจริงแสงเราจำเป็นนะ เดี๋ยวไอ้นี่ผมจะเก็บไว้ตัดฮิวนะครับ ใครก็ได้ช่วยเตือนอย่าให้ผมเอาเข็มขัดนี้ไปใช้นะฮะ เซราฟินมีตัดฮิวถือว่าโคตรมีประโยชน์ฮะ ผมมีฮันโซครับ เพื่อนด่าขยะทุกครั้งที่เล่น เฮ้ยมันเก่งนะเว้ย คุณเคยเจอฮันโซโหดปะถ้าใครเคยเจอฮันโซโหดอะถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามอะคุณจะพูดแบบไอ้เชี่ยมันเป็นไปได้ไงวะ ถ้าคุณเป็นตัวร้ายในหนังก็จะแบบเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ตัวมันใช้ความแม่นยำอะ ผมเล่นในแท็บ Jhin Collector ก็ไม่แย่ main คุณบุ๊กใน L มีตัวอะไรบ้างหรือ เดี๋ยวไล่เล่นเลยเดี๋ยวไล่เล่นเลย ก็คือเอาจริงผมจะพยายามขยับเอา L ธรรมดามาเล่นในไลฟ์ด้วยแล้วแหละ แต่ว่ามันหาห้องไม่เจอสักที อยากเล่น rank อะเล่นธรรมดามันอาจจะแบบ อาจจะเบื่อคนดู Jhin มาละ ซีเรียนมาละ เอ้ย เราเลยว่า7แล้ววะ อ๋อ eco เราดีมากเลยอะผมกำลังแบบ เอ๊ะทำไมตังเราเยอะจังวะ ปกติตังผมจะไม่พอ up level eco เราดีมาก ผมชอบถ้าเล่นบนตอนนี้ผมชอบเล่นทีโมถ้าเป็น main เลโบผมชอบเล่นทีโมเพราะว่าคือเราระวังตัวเองเป็น เรารู้ว่าตอนไหนไม่ควรหิว เราก็จะแบบไม่ไปไกลเกิน ผมชอบป่วนชาวบ้านอะทีโมใช่ครับผมเป็น main ทีโมบนฮะ ผมชอบเอาทีโมบนไปป่วนชาวบ้าน แล้วก็ชอบที่มันมีเห็ดใช่ไหม มันจะไม่มีใครมาหาเราได้ เพราะว่าเห็ดเรามันจะแบบ ไปหนึ่งนะ เห็ดเรามันจะทำให้เขาแบบ ถ้าอีกฝั่งมัน gank ยากอะไรแบบนี้ป่ามันจะไม่อยาก gank อะเวลาผมเล่นป่าผมไม่อยาก gank ทีโมบนอะมัน เหนื่อยใจ เหนื่อยกายเหนื่อยใจ เราต้องลงเอสเรียว คุณปู่เป็นเรื่องเวลา ก็คือถ้าเราแพ้เราลองเอา Y ออกแล้วแม่ผมว่าบอร์ดนี้เก่งแล้วไม่จำเป็นต้องเอานี้ออกเซเลฟินผมเกือบไป เรามีชิ้นส่วนปะไม่มี ผมจะแอบกระดึบ อาจจะลอง level up ไปเลเวล8เลยฮะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววันนี้พูดหลายเรื่องจังวะคนฟังงงหมดแล้ว เล่นบนผมจะชอบเล่นทีโม่ครับ ถ้าไม่ทีโม่ผมจะเล่นมอไฟ เพราะว่ามอไฟมันมีประโยชน์ในทีมดี แล้วก็ต้นเกมมันสบายอ่ะ ไม่ใช่ต้นเกม late game มันต้นเกมสบาย late game สบาย เล่นกลางตอนนี้ผมติดมอสฮาเล่นกลางผมติดมอสฮาอาร์คชานครับ สองตัวนี้ผมชอบ มอสฮาเล่นง่ายดี แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ส่วนอาร์คชานก็กึ่งๆ อยากเล่น AD แต่ไม่อยากลงไปเล่นล่าง เราไป fast 8ไหมเราไป fast 8กันดีกว่าครับผม รอบนี้เรามันรวยเราต้องใช้ความรวยนี้ให้เป็นประโยชน์หน่อย มีหลายๆรอบที่แบบผมแบบ fast 8ได้ก็คือเดี๋ยวเราจะไป8ละแต่ผมไม่ทำ เพราะเอาแต่สุ่มแบบนี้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 นี่ฟอร์มไม่ใช้แล้วเนาะ สุ่มต่อ เย่ ปัจจุบันผมแยกสมองไม่ค่อยดีครับมึนๆถ้าใครพิมพ์อะไรมาในแชทแล้วแบบผมไม่ได้อ่านก็พิมพ์มาได้นะครับไม่ว่ากัน ไอเทมจีนที่เบสในออนคือขวานดำอ๋อใช่ก็คือถ้าเราได้ออนแล้วก็ตอนแรกก็คือคิดว่าถ้าเราได้ออนเราก็ไม่ต้องใส่ลาวิปเปอร์ โอ้โหปั๊มตัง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 โอ้โห รู้สึกรวยจัง รู้สึกรวยว่ะ ด็อก2ยังไม่ได้ดูนะครับอย่าเพิ่ง spoil นะครับให้เวลาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเลยเหมือนที่ผมทำในสไปเดอร์แมน เดือนหนึ่งก่อนครับแล้วเราค่อยปลด spoil จากนั้นใครที่ดูไปแล้วอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่ง เพราะว่ารอบนี้ผมก็ดูช้าด้วยฮะ โอ้ my god perfect โอ้ เจสหลังเก่งกว่า เจสด้านหลังเก่งกว่าถ้าเป็นคอมจินเนาะ แล้วก็เราเอสเรียว2ดาวเราจะเอาเอสเรียวมาแทนซิงค์เพราะว่าเราจะได้เป็นชิ้นส่วนด้วย แค่เข้า TikTok ก็แทบไม่ต้องดู doc แล้วโดน spoil ยับยับหยุดเล่นโซเชียลมีเดียเลยฮะแต่ของ Doctor Strange ผมไม่ได้ซีเรียสเท่ากับสไปเดอร์แมนอ่ะคือสไปเดอร์แมนเราก็เหมือนกับโดน spoil แหละว่าแบบมันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้าง ของ Doctor Strange เอาจริงผมโดน spoil ผมเฉยๆไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราคิดว่ายังไงมันก็มา คิดว่ายังไงเราก็แอบรู้เซอร์ไพรส์ ตี 2ที่จะถึงนี่พี่ ปั้นปฏิปันกำลังจะแข่งเปิดลีกนะครับเชิญทุกคนให้ไปดูนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จักแต่ว่าเดี๋ยว ตี 2วันนี้ผมน่าจะนอนเร็วอะ ไม่ได้นอนเร็วแต่แค่แบบตี 2ผมน่าจะนอนพอดี พอได้ skin มาแล้วก็เห่อเอาไปเล่น เล่นเมอร์เซแล้วที่8ทุกครั้งกูสักกลิน คุณห้ามเลือกทหารรับจ้างทหารรับจ้างต้องเลือกคุณ คนอื่นโซผมพันเจอครับขอบคุณครับเราต้องการอะไรครับทุกคนคาถาคาถาคาถาเซราฟินต้องการคาถาครับ ไม่เป็นไรครับ โชจินโชจินโชจินเอ้ยเดี๋ยวมีอะไรที่มันใช้ประโยชน์จากอันนี้ได้ปะ ชิ้นส่วนไม่มี มือสังหารไม่จำเป็นไม่มีวะไม่รู้จะเอาอะไรดี อย่าได้เทมแทงครับอย่าได้เทมแทง ไม่เป็นไรครับไอเทมแทงไม่จำเป็นก็ได้ครับเอาโชจินไปให้เซราฟินก็ได้ครับ ตอนนี้ เพ็กกี้กับนอ ติจะเข้าไวลิฟแล้วตอนแรกจะไม่เติมนะจะ skin ใหม่นาซัสมันเกินไป มึงหมายถึงไปหรือเปล่าพ่อหนุ่ม มึงเรียกไปซะน่ารักเลย เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนไม่งั้นเราจะเป็นปู ขอสุ่ม30นะครับเอโคเราเอ๊ะนี่เอโค1ดาวเลย
There are limits. I haven't found them yet.
ผมเอาอะไรออกเผื่อเอาเคลินออก
Sing along.
วันนี้ zalvo โหดจังครับนั่นดิบอกแล้วมันเป็นที่ดวงเว้ยเกมนี้เป็นที่ดวงครับ ถ้าผมแข่งทัวร์นาเมนต์ก็จะเป็นเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วครับเล่นไปเล่นมาก็แพ้ แต่พอผมเล่นกันเองก็เป็นเงี้ยฮะเล่นไปเรื่อยๆชิวๆก็ชนะ TFT เป็นงี้ครับจริงๆสำหรับคนที่แบบไม่อยากเล่น TFT เพราะแบบทำไมมันแพ้บ่อยจังว่าเล่นแทบตาย ดูคลิป zalvo ก็แล้ว เรียนรู้จาก zalvo ก็แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็แล้วทำไมยังไม่ชนะสักที ก็บอกไว้เลยครับมันแล้วแต่วันครับบางวันก็ bad day วันก่อนคุณโซนเอ็กเซียแนะนำมาครับที่ coaching ผมอะที่ช่วยกันได้ที่8วันนั้น <laughs> ว่าบางรอบมันก็ไม่ใช่รอบของไอ้นี่บางรอบไม่ใช่บางรอบบางวันก็เป็น bad day ของพวกเรา ปกติผมจะบีบไฮไฟเพราะว่าผมไม่ค่อยเหลือที่แต่วันนี้ผมเหลือที่บนบอร์ดเต็มเลยครับ มึงให้แชมเปี้ยนทุกตัวที่กูไม่ใช้ ได้ มึงอย่าคิดนะว่ากูไม่ใช้แล้วกูจะไม่หยิบได้ไม่ต้องเอาละถ้า
Crack.
ไม่ต้องเอาละ เจ้าหน้าที่อะไรนะเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ มีทำไมเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องมีกูเน้น late กูเน้น late ทำไมกูเน้น late อ่ะกินไป วันนี้กินน้องแป้งอร่อย กูเน้น late แล้วเดี๋ยว Jhin 3ดาวต้องมาปิดไลฟ์แล้ว วาย นี่
Get to the fun part.
เดี๋ยว วันนี้เรามีเมนูนักสู้อ่ะวันนี้เรามีเมนูแบบเมนูพี่น้องอ่ะ ขอตีหน่อยเฮ้ย skill ยิ่งช้าๆอยู่ นี่เซราฟินเป็น carry รองเรานะครับเป็นกึ่ง carry รองแล้วก็เป็น support จากนั้นถ้าแบบ item เหลือก็ลงให้เซราฟินได้ครับแต่ว่าถ้าเซราฟินคุณถือตะหลิวอยู่ก็ช่างมันครับ end credit 2ของด็อก2คือ โอเคไม่ได้ spoil เนาะ แต่เห็นบอกว่า end credit 2คือแบบไม่ดูก็ได้แต่อันนี้อย่าเพิ่งคุยครับ เพราะว่าเรานี้ผมไม่ได้ดูมา อาบางกลางโหดมากครับแต่จะไปดูอ่อนๆอาบางกลางมันต้องเล่น AD เป็นอาบางกลางต้องเล่น AD เป็นฮะ งาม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 อันนี้เราเป็น comp legend ไม่ใช่ comp legend เป็น comp late นะครับเป็น comp late มันไม่เชิง legend อะเพราะว่าเราก็เป็นนักประดิษฐ์อะเนาะ comp legend บ้าอะไรมีซิงวะ ก็คือปกติเราจะเอา Y มาใช่ไหมเราจะเอา Y มายืนตรงนี้เอาจริง Y 2ดาวอาจจะฉลาดกว่า แต่ผมประชดตัวเองโดยการเอา Y ออก เอาจริงเมื่อกี้ผมอาจจะพลาดโดยการไม่เอา Y ลงนะ Y 2ดาวน่าจะเก่งกว่า Tahm Kench 1ดาวแต่ว่า ผมประชดฮะมันให้ Tahm Kench มาก็ใช้แม่งเลยครับขอกระทาหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ ผมจะขยับจีนไปทางฝั่งขวานะครับทุกคน ไม่ได้ครับขอโทษครับทุกคนคุณลืมว่ามันมีแฝง เรา อาจจะไปก้าวได้ในรอบนี้ผมจะป้อนไคสาไปครับอร่อยฮะ ผมจะ buff ให้ Jhin มันไอ้นี่นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเซรี IE ดีไหมผมไม่แน่ใจว่าเซรี IE ดีไหมนะ ไม่ชัวร์ ขอ safe safe หน่อยโดยการ buff อันนี้นิดนึง ส่วนเซรีเอาจอกเกาะเรามีแล้วปูอาจเดี๋ยวผมเป็นปูแล้วกันครับเราไม่มี item tank เลย เกลือดิ เหมือนเกมบอกว่าแค่นี้มันก็โชคดีจะตายแล้วไฟล่านลุกขนาดนี้แล้วไฟล่านลุก6ตาติดไม่ได้เห็นมานานมากในช่วงปัจจุบัน เกมบอกจะเอาอะไรอีก ปฏิบัติคนไทยที่ได้ไปโอเวอร์ลีกอีกคนครับผมคนเรียกว่าอะไรน่าจะรู้จักทุกคนไอ้จริงเหรอเก่งเก่งเก่ง แต่สุดท้ายนะครับถ้าเรื่อง Overwatch ก็คือใครที่ชอบเกมแนวแบบแนวยิงๆและแบบมีเพื่อนด้วยนะแนะนำให้เล่นครับแต่ถ้าไม่มีเพื่อนอย่าเล่นครับมันจะไม่สนุกมันจะไม่สนุก
Time to start some trouble.
ผมอยากไป9อ่ะทุกคนผมจะไป9ถ้าแพ้ปุ๊บอาจจะอยู่สุ่มเลยแต่ตอนนี้ชนะอยู่ผมจะไป9ครับ ทุกคนพร้อม9ไปด้วยกันไหมฮะ วันหนึ่งผมดูดีมากจากได4ไป2อีกวันต่อมาเล่นต่อแล้วกลับมาได4อย่างรวดเร็ว2รอบสองรอบแพ้ติดแล้วพอครับ จริงๆเดี๋ยวนะเรามีนี่ป่ะเรามีไอ้ชิ้นส่วนเนาะถ้ากูเล่น TFT แล้วแบบอะไรวะ <laughs> พร้อมครับ ถ้าคุณเล่น TFT แล้วแบบจะ rank up จริงๆอะแบบอารมณ์เอเชียอีกนิดนึงจะ Diamond อีกนิดนึงจะแบบ Master แล้วแบบมันแพ้มันเริ่มแพ้แล้วแบบที่8 2ตาติดพอครับพอ ไปออกไปข้างนอกไปเจอโลกกว้างครับแล้วก็พักหายใจสักครู่แล้วก็กูแพ้ได้ไงวะคนนี้ที่เขาบอกว่าเกมนี้มันชิดไหมเหรอ ว่าเขาชนะแล้วว่ะ พอครับสองรอบแล้วพอครับแล้วค่อยมาเล่นใหม่เพราะว่าหลังจากเนี้ยก็คือยึดจากผมเป็นหลักเลยตั้งแต่ Hearthstone ละถ้าเราแพ้มาปุ๊บแล้วเราเล่นต่อมันจะเริ่มแบบมันจะเริ่มทิวต์ หรือคือหัวร้อนนั่นแหละ แล้วคือการตัดสินใจของเรามันจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วสมาธิจะไม่มีครับ ผมอยากเอาเอเรียวมาแทนนี่ว่ะ แต่ว่าเอเรียว1ดาวมันตัวประกอบ <laughs> อย่างน้อยเอานี่มาซีซี ผมไม่ได้ดูแลหลบ spoil สไปเดอร์แมนจนถึงวันที่3แล้วโดน spoil ในคลิปแนะนำก่อนดู Doc 2ผมโดนใน YouTube แม่งโคตรแม่งก็แบบทุเรศมากอะเปิด YouTube มาแล้วคือแบบเราจะไม่เล่น YouTube ก็ไม่ได้กูทำคลิป YouTube จะไม่เล่น YouTube เลยก็ไม่ได้ เปิดมาเจอแบบใน YouTube เลย spoil สไปเดอร์แมน ก็เลยแบบแล้วฉันทำไงได้อะ แล้วฉันมีสิทธิ์เลือกอะไรอะ แต่ถ้าใน TikTok อันนี้ก็ซวยไปฮะ เห็นเร็วเห็นเร็วจบเร็วเหมือนกัน เซรีโอ้โหไม่ทันถามจริง รอบนี้เราไป9ได้เพราะว่าเรามีนี่นะฮะเรามีไอ้ collector ช่วยเก็บตังค์เราอยู่ วันนี้โดน spoil นะ Doc 2กับ Moon Knight เลยแต่ของ Moon Knight นี่มันก็เอ้ย Moon Knight โดน spoil ผมว่ามัน เถียงกันยาวครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกซีรีส์อ่ะ เขาจะบอกก็แบบก็เป็นซีรีส์ป่ะทำไมแบบไม่รีบดูอะไรประมาณนี้ทำไมดูช้าทุกคนก็ได้ดูพร้อมกันหมดอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นซีรีส์นะ แต่ได้เป็นหนังอะอันนี้จะอีกเรื่องหนึ่งเราต้องการอะไรครับทุกคนเราต้องการของไอเซริผมอยากได้ ธนูช็อตอีกอัน ไปได้ธนูช็อตอีกอันหนึ่งของเซราฟินไม่มีเลยว่ะอยากตัดคิวแต่ไม่มีครับ ป้อนปลาดุกขึ้นอยู่กับความแรงขึ้นอยู่กับ ความแรงแล้วก็ดาวครับเมื่อกี้ผมเลยป้อน ไอ้นี่ไปไงเมื่อกี้ผมเลยป้อน วายไป ยิ่งเป็นตัว5 บาท2 ดาวก็ได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับมันจะคุ้ม ผมไป8ได้ปะเดี๋ยวไป8เดี๋ยวไป8เดี๋ยวไป8มันหิวแหละมันหิวการที่ไป8แต่ว่า เราได้ตังค์เยอะครับแล้วก็ทีมเรามันต้อง late คือเราต้อง late ให้สุดก็คือผมต้องการเจ2ดาวต้องการทางเคส2ดาวต้องการเซรี2ดาว ไอ้นี่ก็อีก1ดาวอยู่เลย3ทางผู้เล่นไปแข่งซีเกมไทยเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับมาอัปเดตด้วยฮะผมไม่ค่อยตามไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยตามพวกนี้เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนเล่นโซเชียลน้อย ก็เลยแบบไม่รู้เลยว่าข่าวเป็นไงบ้างโอ้โหได้ไอ้นี่ใช่ป่ะตัดมือออนการ์ด ดีนิ่งดีสบายครับรอบนี้ น้องแป้งมาทำอะไรจ๊ะ รอบนี้น่าจะ top 3เนาะอย่างน้อย top 3ไม่พูดครับไม่พูดไม่พูดไม่พูด ไม่พูดครับไม่พูดกูพูดทีไรแม่ง เหลวตลอด ผมไป5ผมไป9แล้วครับ ไป9เพื่อลงอะไร ผมไป9ทำไมวะ ไป9แล้วลงอะไรต่อ ไม่มีอะไรจะลง เราต้องการแสงสักตัวเซนหน้ามีปะไม่มีอ๋อ ก็หน้าโอเลียนหน้า เดี๋ยวค่อยหาตัวอะไรมาลงครับไคสาไม่มีของไม่น่าเก่ง เดี๋ยวเอามือสังหารมาก็ได้เดี๋ยวเอาอะไรมาก็ได้อะ เอโคไม่ใช้แล้วไป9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 เพิ่มแสงแล้วกันจะได้มีอันหนึ่ง เอาจริงไป9เพราะว่าจะได้เจอตัวทองเยอะขึ้นครับกำลังงงเลยว่าไป9แล้วไงต่อ กึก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 เอือ นี่สิ ผมไม่มีปัญหาเรื่อง spoil Moon Knight หรอกแต่ติดตรงใครสักคนมาแค่3 วิเองแต่ก็หายอยู่ ผม ตลกมากที่แบบมันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งในเฟซเลยก็คือค่อนข้างรู้จักกันเลยเขาจะพูดประมาณว่าแบบ เขาไปเจอคน spoil ลงเฟซมาเว้ย เขาก็พิมพ์ด่า ว่าจะ spoil ทำไมอะไรแบบนี้แบบนี้มึงจะ spoil สไปเดอร์แมนทำไมคนอื่นเขาแบบยังไม่ได้ดูอะไรแบบนี้ทำไมต้องอวดด้วยวะ แล้วแม่งกดแชร์ลงเฟซตัวเอง แม่งกดแชร์โพสต์ที่มันด่าคน spoil สไปเดอร์แมนในเฟซตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นคือกูก็เห็นโพสต์ที่มันด่าพร้อมกับเห็นต้นโพสต์มันด้วย ผมแม่งอยาก ด่ามันกลับมาก ทำไมถึงทำเยี่ยงนี้เอาซิลโก้มา ผมกำลังบังคับตัวอะไรอยู่ ถ้าซิลโก้ทำทีมผมแพ้ปุ๊บเดี๋ยวเอาออกเลยฮะ เอานามาเพิ่มแสง Jhin แทน โอเคผมต้องการเซรีกับเจส2ดาว เซรี2ดาวแล้วอันนี้ไม่เก็บแล้วซิลโก้ผมสุ่มทักษิณได้ครับ มันจะได้แบบชนะจบๆไปเลย ไม่จบอ่ะ เราไม่ได้ใช้ Y เพราะว่าเราเคลินออกนะครับเป็นเซรีแทนเคลิน late game ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็คือเราจะ late กว่าที่เรา late ได้ตอนแรก อันนี้เป็น comp Jhinovator นะฮะเผื่อใครที่งงว่าอันนี้กำลังเล่น comp อะไรอยู่ comp Jhin หรือเปล่านักประดิษฐ์หรือเปล่าอันนี้เป็น comp Jhinovator นะครับก็คือเอา Jhin มาผสมกับนักประดิษฐ์ ก็จะเป็น comp นี้แล้วผมไม่สนอันนี้แล้วเอเรียวคงไม่เจอแล้วฮะ 19% เซรี2ดาว late ขึ้นไปอีก แล้วก็นี่ครับถ้าคุณจะเลี้ยงกบ2ตัวคุณก็ต้องให้อาหารมัน2ตัว เพราะว่า ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อให้มันแบบถ้าคุณจะซื้อมาแล้วป้อนตัวเดียวก็ขายตัวทิ้งเลยครับ โอเค กลับมาแล้วค่าไปอาบน้ำมาโอ้โหคุณเมียรูปพลาดเกมนี้เกือบพลาดเกมนี้เพราะว่าเกมนี้เรา มาค่อนข้างสนุกฮะ ผมจะ buff ให้หมีมัน buff เราไวขึ้นเนาะแล้วก็ทำเคสอมไวๆก็ดีครับ แล้วก็กำปั้นเราไม่รู้เอาไปทำอะไร ตัวที่ผมไม่ต้องการให้2ดาวที่เป็นตัว5บาทคือตัวแรกที่เป็น2ดาวเนี่ยแล้วคือ collector แม่งโกงเกิน เห็นแล้วครับ Jhinovator โอเค ไม่อยากให้พลาดครับนานๆทีจะเห็นนานๆทีจะแบบเห็นแบบไปไกลขนาดนี้ ขี้เกียจป้อนนะพวกนี้จะเอาของราคาถูกไปเอาตัวแพงตัวหนึ่ง แล้วก็เอาหมาราคาถูกไป ซิลโก้ละ2ดาวไปแล้ว นาไม่ลงแล้ว ขอตัว2ดาวสักตัวได้ปะ Jhin ไม่3ดาวแล้ว นานเกิน โอเลียน่าไม่ใช่ละ โอ้ my god ขอแค่อย่างละตัวเองเฮ้ยแล้วผมไม่ได้ดูบอกเขาเลยเขาสลับแน่เลย เขาสลับ เกมน่าคุยกับผมครับ อันนี้คือวิธีแก้ Jhin นะครับหาตัวอะไรแบบที่ต้องการให้ตายไปวางไกลๆ Jhin มันจะยิงตัวไกลๆแทน แต่เดี๋ยวผมจะสลับรอบหน้าฮะแต่ว่าทีมเรามัน late อะทีมเรามัน late มากอะ ผมที่ GG ไปจบยังไม่ใช่ GG แล้วไม่จบกูเขินด้วยจบแล้ว จบปะ เอาดิ เลือด76เลือด8อะถ้าคุณทำได้ก็นวดกันยาวตัดอ๋อไม่ตัดไม่ตัดเราด้วยไม่ตัดเราด้วยไม่ตัดเราด้วย ไม่ตัดไม่ตัดเจ๊เราด้วย GG พิมพ์ก่อนเลยปรากฏแม่งพลิกชนะกลับมาได้ ถ้าพูดถึงคลิปล่าสุดที่ผมลงที่โดนพิมพ์ easy ใส่ก็คือไม่ต้องพยายามอย่าไปทำนะครับก็คือเรา ถ้าคุณได้ top 2อ่ะก็คือไอเนี่ยมันก็คืออารมณ์ประมาณนี้ก็คือแบบยังไงดีวะ คุณก็เหนื่อยมาทั้งคู่อ่ะการได้ top 2ในเกมนี้มันก็ไม่ง่ายนะฮะดังนั้นก็คือแบบถ้าคุณพิมพ์Yeah.
Best defense.
ผมแค่ต้องสลับ Jhin ครับ
Predictable.
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วคอมเรามัน late กว่าเพราะว่าเราไปเลเวล9แล้วก็เรา โชคดีพอได้ collector โชคดีพอได้ collector สนุกไหม ได้คลิปใหม่แล้วยิ เลื่อนขั้น เลื่อนขั้น กลับมาสู่ Diamond 3